อุ๊ย แรงอยู่นะ มินดาสวนแรงไม่อยากท้องก่อนแต่ง มันดูราคาถูก ถือเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มีชาวเน็ตเข้ามาแซะเธอตลอดสำหรับมินดามีทรัพย์สิน ที่ล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่านช่อง TikTok ซึ่งเป็นวิดีโอที่เจ้าตัวไปเที่ยวทะเลสวมชุดบิกินี่สีเทาตัวจิ๋วพร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆว่าต้องการแสงแดด งานนี้นอกจากจะมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยของเธอแล้ว กลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะโผล่เข้ามาแซะเธออย่างแรง โดยได้คอมเมนต์ว่านางสวยนะ ถ้าตัดข่าวช่วงหนึ่ง เคยโกหกผู้ชายว่าท้องออกไป แล้วก็เลิกแซะคนอื่น เป็นคนที่น่าติดตามคนหนึ่งเลยนะ งานนี้สาวมินดาเข้ามาตอบกลับแบบดุเดือดว่า ไม่เคยโกหกว่าท้อง เพราะไม่อยากท้องก่อนแต่งค่ะ มันดูราคาถูก จากนั้นนะคะก็มีชาวเน็ตรายอื่นๆเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับมินดาเช่นกันว่า เนี่ยก็ยังไม่พ้นจะแซะถึงคนอื่น อย่าหาว่าคนท้องนะแม่คนดี เดี๋ยวจะเป็นบาปติดตัว คนท้องปากเขาศักดิ์สิทธิ์นะ ท้องก่อนแต่งก็ยังได้แต่งนะ แต่โกหกว่าท้องแล้วยังไม่ได้แต่งนี่ ราคาถูกกว่า เป็นต้นสำหรับข่าวที่ชาวเน็ตกล่าวนั้นคาดว่ามาจากกรณีเมื่อช่วงปี 2561 กับประเด็นข่าวเลิกแบบจบไม่สวย ระหว่างมินดากับอดีตแฟนหนุ่มแซคชุมแพ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ